ใครจะชั่วจะดี อีกกี่ร้อยปีก็มาลงที่กู ใครมันผิดไม่รู้ ได้ยินเข้าหูกูนี่แหละผิด
ถ้าเรารู้จักชื่อบรรณ สุวรรณโณชินกับใบชาเนี่ย มันไม่ใช่ทางนี้ถูกไหมพี่ปกติพี่บรรณ
จริงจริงๆมันมันก็แอบแอบแอบอยู่ในในงานของพี่อยู่อยู่แรกๆนะยุคแรกๆก็จะมีอย่างตั้งสมัยตอน
ครับผม
ยู อาร์ เอส ฮะ
ครับ
ชุดบราซิลก็มี อ่าเพลงสุดท้ายคือเส้นสายเส้นเอ็นคือตอนนั้นก็อึดอัดมีความอึดอัดมากกับระบบของค่ายเพลงแล้วก็เฮ้ยทำไมคน ที่ออกมานี่มันมีเส้นหมดเลย เป็น เป็นกิ๊กโปรดิวเซอร์บ้างเป็นนี่เป็นนู่นอะไรมันเป็นเครือญาติบ้างอะไรเงี้ยก็คือเป็นการแบบ ถึงได้ออกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกอึดอัดเราก็เลยแต่งเพลงนี้
อ๋อ
แต่สุดท้ายเราก็ดันได้ออก <laughs> ในค่ายอะไรเงี้ยก็มีมีแทรกๆมาอยู่เรื่อยแล้วก็มีอย่ากดดันศาล ในชุดคนบ้าบอล มีอะไรอ่ะเออหลายๆเพลงที่ คือมันเป็น มันเป็นตัวตัวตนของของของพี่จริงๆว่าชอบแต่งเพลงแบบนี้ด้วย เออแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรายังไม่ระบายหมดเหมือนเหมือนชุดนี้ที่ใส่เยอะหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อคือปกติมันแทรกอยู่เพลงสองเพลงแต่อันนี้มันพอมันมีครบทุกเพลงก็
ใช่ ใช่แต่ครั้นี้เนี่ยด้วยด้วยด้วยใน ในคอนเซปต์ของอัลบั้มแต่ละอัลบั้มไม่เหมือนกัน
ไอ้เรื่องแบบเนี้ย เวลาเราเขียนมันมันมันจะออกมาตอนไหนพี่ ตอนที่เรารู้สึกกับเรื่องนั้น
ใช่รู้สึกกับเรื่องนั้นทันทีแล้วก็ถ้าเขียนมันจะได้ได้ feel มาก
แต่ ขอโทษอย่าเพิ่งตายไว ไอ้แมงกะไซ ใครใครยังคอยแช่งมึง ใช้
เอาต้องต้องมันเหมือนกับแต่งเพลงแบบอื่นไหมพี่มันต้องมีตกตะกอนต้องคิดต้องหา
ใช่ครับต้องต้องต้องหาหาหาเขาเรียกว่าหาจุดเหมือนจุดว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรแล้วก็ไปให้ตรงจุดนั้น ผมว่ามันเหมือนเพลงรักทั่วไปแหละเพียงแต่เพลงรักเนี่ยมันอาจจะ ด้วยความเพ้อฝันหรือความ อ่าความรักเนี่ยมันกว้างมันก็เลยอาจจะฟังแล้ว เป็นแบบว่าอ่าเนื้อหาเนี่ยมันจะกว้างได้กว้าง แต่พอเราคุยถึงเรื่องพวกอย่างเงี้ยอย่างเด็กแว้นเนี่ยเราก็พุ่งไปเลยว่าเราจะด่ามันเราก็ด่ามันไปเป็นช็อตๆเลยว่าจะให้มันทำอะไรจะให้มันไปโดนสิบล้อหลบดีๆนะระวังสิบล้อชนตายอะไรเงี้ย
แต่ถ้ามึงหลบตำรวจพ้น รีบจนพุ่งชนอาจโดนสิบล้อทับตาย
พอเรื่องคนร้องแล้วเรื่องดนตรีที่ใช้เหรอพี่แนวคือถ้าเราเขียนเพลงพี่บันจะแต่ละเพลงจะ พยายามเลือกแนวเลือก
อ่าพยายามพยายามให้แนวมันมัน ฟังเพราะด้วยข้อสำคัญคืออย่างเรื่องเครื่องดนตรีหรืออะไรเงี้ยเราก็บันทึกเสียงสดบ้างให้แบบฟังแล้วแล้วการบันทึกเสียงและการการที่เรา mix หรือ mastering ออกมา ให้มันเป็นเพลงที่เพลงด่าหรือเพลงระบายที่น่าฟังด้วย
ครับ
คือสามารถแบบเปิดฟัง เฮ้ยฟังเพราะเว้ยไม่ใช่ เพราะว่า ส่วนมากกับเพลงที่ระบายหรือเพลงด่าเนี่ยเราสังเกตว่าเราจะฟังได้ครั้งเดียว หรือครั้งสองครั้งแล้วก็เออรู้ละ แต่อันนี้สามารถที่จะฟังเป็นเพลง ฟังเพลงไปได้แล้วก็
พี่บรรณห่วงเรื่องแบบสุนทรียะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มารยาทแม่งไม่เคยมี สันดานดีๆไม่เคยเจอ ใคร ด่าแม่งก็แกล้งทำเบลอ เผลอปับเด็กเวรด่าลับหลัง
เพราะว่าเพราะจริงๆแล้วเราก็ยังคิดว่าเราต้องทำขายใช่ไหมฮะทำทำขายวางตลาดเหมือนกันไม่ใช่ฟังแล้วเฮ้ย ด่าไปปั๊บเอาจบกันหรือใครโหลดฟรีไปอะไรเงี้ยอันนั้นก็อาจจะมีคอนเซปต์อีกแบบหนึ่งในในโอกาสต่อไปแต่อันนี้คือเราคิดว่าเราจะต้องการทำให้เป็นเพลงเพราะที่ฟังได้ครับเพราะว่าพี่คิดว่าเพลงเพลงที่น่าฟังแล้วฟังได้เรื่อยๆมันน่าจะหยาบพอประมาณ คือไม่หยาบหมายถึงว่าเรื่องระบายหรือเรื่องความการก่นด่าเนี่ยมันจะต้องมีขอบเขตนิดนึง ถ้าไป ไอ้แม่งไอ้สัตว์หรือไอ้ที่ไปที่มันคำที่มัน กักขะหรือหยาบมากกว่านั้นน่ะ มันก็อาจจะเป็นอารมณ์หนึ่งซึ่งซึ่งเราต้องมี limit ในในคิดว่าเราคอนเซปต์ที่เราทำอะประมาณแค่ไหน อ่าอะไรเงี้ยนะฮะ
กระบวนการในการคิดทั้งหมดตั้งแต่เขียนตั้งแต่คิดออกว่าเป็นยังไงจนทำมัน เหมือนทำเพลงปกติ
เหมือนทำเพลงปกติเลยเหมือนทุกอย่างเลยก็ไม่มีอะไรแปลกมันอยู่ที่เนื้อทำนองอยู่แล้วฮะเรื่องเรื่องเพลงที่จะเราจะระบาย
อยากโกงกินก็มาลงที่กู ทำเรื่องน่าอดสูต้องแอบปิดรูกูก็เป็นเหยื่อ
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้
ฟังแว็บแรกนี่เรารู้สึกไงพี่
นี่แหละรสชาติของชีวิต
ก็รู้สึกว่าเออมัน
เราเป็นคนกำหนด
แล้วเขาร้องมาแบบแบบว่าจากอารมณ์จริงๆนะ
ครับ
แสดงว่าเขาเขาโกรธจริงๆก็สามารถทำได้ในในด้วยด้วยตัวของเสกเองเนี่ยเขาเป็นคนแต่งเพลงด้วยไง
ครับ
ก็เลยง่ายเลย เหมือนถ้าพี่แบบไปโกรธใครมาพี่ก็สามารถจะแต่งได้เลยภายใน ไม่ไม่กี่นาที
ซ้ำเติมกันมาก
แต่ว่า พอออกไปแล้วเนี่ยสำหรับคนดังอย่างเสกเนี่ยก็ต้อง
คนที่มันไม่
ต้องยอมรับคอมเมนต์ที่เข้ามา
ครับ
มันก็คงมีทั้งสองแบบ ถ้าสาวกคงจะโอ้สุดยอดชอบ คนที่ไม่ชอบก็ด่า ก็คงมีสองแบบ
ภาษาเสกที่ใช้ สำหรับพี่บรรณหยาบไปไหมพี่
อ่าอันนั้นก็ค่อนข้างแรงครับค่อนข้างแรงแต่แต่คง ถ้าถ้าให้เขาด่าจริงๆเจอพวกนั้นเขาอาจจะด่าแรงกว่านี้นะ <laughs> เออมันมันมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะเพราะว่ากลอนพาไปปั๊บมันบางทีมันไปลงคำแรงๆแล้วรู้สึกมันมันสะใจอ่ะ พอสะใจแล้วมันก็ใส่ลงไปใช่ไหมแต่บางทีเราเอ้ยกลับกลับมาคิดบางทีก็ เออเราต้องเราต้องไปนั่งในใจของคนฟังด้วย เฮ้ยถ้าเราเป็นเราเป็นคนฟังล่ะอย่าอย่าอย่าเป็นคนแต่งอย่างเดียว
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแต่งอย่างเดียวเราจะเอามันแล้วเอาจะแบบเอาแบบสุดๆแล้วเราไม่สนใจคนฟัง
ครับ
ตรงนั้นผลที่ออกมามันก็คือคล้ายๆว่ามันก็คงจะมี feedback ที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างอย่างของเสกที่ที่ได้ยินเนี่ยคงเขาคงไม่ได้คิดว่าเขาจะ ให้ให้คนไปนั่งฟังสบายๆหรอกก็คงเป็นแบบ เฮ้ยวันนี้กูอยากระบาย อะไรเงี้ยอาจจะบางคนแต่งเพลงรักดีๆนะอาจจะมีเพลงระบายอารมณ์ซ่อนอยู่ก็ได้แต่ไม่กล้าออก เพราะกลัวเสียภาพอะไรเงี้ยคงจะมีแต่งด่าใครบ้างแหละแต่ว่าแต่งด่าแล้วเก็บไว้ร้องเองหรืออะไรเงี้ย
ด่ากันแบบตรงๆแบบนี้กับ
อืม
แบบว่ากระทบกระทั่งกระทบกระเทียบเนี่ยยังไงยังไงดีกว่ากันพี่
อืมอืม ก็มันได้ทั้งสองแบบนะอยู่ที่ว่าจุดมุ่งหมายเราจะทำอะไร
ครับผม
มันเหมือนเหมือนเหมือนจุดมุ่งหมายในการแต่งเพลงทั่วไปฮะจะจะสื่อสารไปสู่ จุดไหนหรือว่าเอาตรงไหมหรืออ้อม หรือว่าจะแบบ แย่ๆให้เขารู้หน่อยหรืออะไรเงี้ยมันมันมันได้หลายทาง เพราะว่าก่อนเขียนต้องคิดไว้แล้วว่าเราจะปู ปูเป้าหมายปูเป้าหมายเรายังไง
ครับผม
แล้วเราก็ทำไปตามนั้น
แต่ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราคิดเรื่องโครงสร้างโดยรวม เยอะๆเนี่ย มันมันไม่จำเป็นต้องสดเลยพี่ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหกูอินกูคิดกูกำลังอยากจะด่า
เอออันนั้นก็ก็ได้นะก็ก็ มันก็ได้แบบหนึ่งฮะได้แบบหนึ่งก็ต้องระวัง
อ๋อแต่ต้องอ๋อ
อารมณ์นิดหนึ่งเราเออเพราะ
ต้องระวัง
เพราะไม่งั้นถ้าปล่อยไปหมดมันก็เดี๋ยวเกิดไปลงคำ อะไรที่ออกอากาศไม่ได้นะมันก็มันก็เต็มที่เลยมันก็
ฮะ
แต่ก็อยู่ที่เป้าหมายไงอย่างอย่างเขาอาจจะอยากแต่งนี้เพื่อด่าเฮ้ยมันสะใจเขาก็ใส่ไปสิ
ครับผม
ใช่ไหมฮะแต่อยู่ที่ว่าไปพอไป on air หรือไปลงอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสาธารณะซึ่งไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ครับ
อารมณ์ไม่ค่อยดี จึงแต่งเพลงนี้ เตือนกันเอาไว้ อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้ออย่ามาทะลึ่งกับกู